เนี่ย มากินทอดส้มปลาครับมื้อนี้ทอดส้มปลาตอนครับ ตำ น้ำพริกกระเทียม ใส่ราดกินนำพร้อมครับมื้อนี้สิ ตำน้ำพริกกระเทียมก่อนครับ ใส่กระเทียมไป มาสิราด กินออกเผ็ดๆครับ กินกับทอดส้มปลา ทอดส้มปลาตอน นะครับ กับข้าวเช้ามื้อนี้บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็สิ มีธุระทุรังเดินทางไปครับนั่นไปนี่ ตำใส่กระเทียมนำมันจั่งหอมครับ เราจะเฮ็ดน้ำพริก ไปราด กินกับส้มปลาตอนทอดส้มปลา มะนาวจักหน่อยครับใส่ผงชูรส บีบมะนาวใส่นิดนึง ใส่น้ำปลาเข้าไป กลับมา เสร็จแล้วด้วยบาทนี่ ทอดส้มปลาครับทอด กรอบๆจักหน่อยแต่ว่าก็บ่ปานใดกรอบกรอบๆหน่อยกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน เราก็ราดน้ำพริก ใส่ บัดนี้ครับ ราดน้ำพริกใส่ เดี๋ยวตำ จั่งซี้มันหอมดีนะครับเฮ็ดจั่งซี้ หอมจ๊วยๆเลยครับหอมแซ่บขนาดเลย นี่แหละครับราดเข้าไปจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เทศ นะครับ เรียบร้อยครับ นะครับมากินกันวันนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อย เมนูเรา ทอดส้มปลา <coughs> ทอดส้มปลา ราดน้ำพริกเอ้ยราดน้ำพริกครับ <laughs> น้ำพริกกระเทียม <laughs> ครับ มาครับมา กินนำกัน ข้าวแบบง่าย ว่าจะไปเที่ยวเล่น งานไหมขอนแก่นครับ ได้ยินข่าวว่างานไหมขอนแก่นมันจัดแล้ว <laughs> เขาเจ้าเริ่มแล้ว เอาพื้นงานไหมครับ งานผ้าไหมแพรวาจังหวัดขอนแก่น อันนี้บ่ได้ ออกหอมๆกันนะครับแซ่บ กันใส่น้ำพริกเผาจักหน่อยนี่ใส่ได้คือกัน ใส่น้ำพริกเผาจะออกหวานๆครับ อันนี้เราตำกระเทียม กับบักพริกดิบใส่บีบบักนาวจักหน่อยครับ ผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นน่ะ กินเบิ่ง ทอดส้มปลามันสิหอมจ่วยๆมันหอมกระเทียม อันนี้ทอดไข่เจียวให้ใส่ได้เลยล่ะ ครับผม หรือว่าไข่ต้มก็ได้ครับพวกไข่ต้ม กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บกับเราราดน้ำพริกน้ำปลา ซุมไข่ต้ม นี่บ่ได้เติมรสหวานๆเราบ่ได้ใส่น้ำตาลครับ น้ำพริกน้ำปลา <coughs> บ่ได้ใส่น้ำตาล ผมบ่มักรสหวานเนาะ แต่กี้ผมก็กินนำอันนั้นน่ะ ผมก็กินกับ น้ำพริกเผานั่นล่ะ แต่มาลองเฮ็ดสูตรใหม่เบิ่งมากินกับน้ำพริกกระเทียมเบิ่งครับ อันนี้น้ำพริกกระเทียมออกบ่หวาน ผมตำเองเฮ็ดเองนะ รสชาติก็ใช้ได้อยู่ ถ้าก็เจ้าใกล้จะเลิกไป งานไหม ค่อนจันก็ดี จัดมาหลายมื้อไปมั้ง มันได้เบิ่งข่าวเดียว แต่ซุปีผมก็ไปเที่ยวอยู่ บางปีก็บ่ได้ไป ช่วงมีเวลาว่างครับลงไป เมื่อวาน FC มาเล่นนำเมื่อวาน FC คนสารคาม มานั่งนอนเล่นเกม PG นี่แหละว่าน เสียบปลั๊กไฟให้เพิ่น ก็ได้เงินเพิ่นใช้แล้วว่า100อยู่ FC สารคามครับมาแต่ทางแถวสารคาม มาได้เมียอยู่บ้านดอนก่อยที่เขตอำเภอยางตลาดบ้านผมอะเราเลยมาเล่นนำผมดู เราเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลยางตลาด เฮ็ดงานนำกันกับเมียเราเหรอเมียเราก็เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลยางตลาด ในอำเภอยางตลาดผมนะ เรามาได้เมียอยู่ทั้งพี่ มานอนเดี๋ยวนี้ จนฮอดค่ำนะ ก็มีไอ้มอดมานั่งเล่นนำอยู่ พอดี เมื่อวานผมไปซื้อข้าวเหนียว ช่วงค่ำๆ ไปพ้อไอ้มอดอยู่ร้านอาหารเนาะ อยู่สี่แยกไฟแดงไฟเขียว อยู่ปากทางที่บ้านผม ไปเจอไอ้มอดพอดีไอ้มอดก็ถามว่ามี FC มาเล่นนำบ่เลยว่ามีอยู่ ไอ้มอดเราก็เลยขึ้นมา เห็นว่ามีเหล้าก็เลยมากินนั่งกินเหล้านำเด้ไอ้มอด FC ผู้นี้เพิ่นก็กินเหล้าเพิ่นก็กินดีอยู่ มานั่งเล่นช่วงค่ำๆ ประมาณ6 โมงแลงกว่า นั่งคุยกัน จนเกือบสิฮอด 2 ทุ่มเกือบสิฮอด 2 ทุ่มมื้อคืนวานเนี่ย แล้วก็มานอนเล่นอยู่นี่แล้วไอ้มอดเลาก็นั่งกินเหล้าเป็นหมู่เพิ่น เลาว่าหมดเงินไปหลายว่าซั้นน่ะ หมดเงินเล่นเกมไปหลายว่าซั้นเลาว่า FC ผู้นี้เว้าให้ฟังเล่นเกม PG เล่นเกมสล็อต เลาเฮ็ดงานโรงบาลยางตลาดเนาะ ได้เงินมาก็มาเล่นเกมบัดนี้ก็ บ่กล้ากลับบ้านคือกันเดะบัดนี้ เพราะ บ่กล้ากลับบ้าน <laughs> มันเว้าให้ฟังว่าแฟน ทะเลาะวิวาทกันนำเพิ่นอยู่ ผิดกันเรื่อง ปัญหาเล่นเกมแต่ว่าเล่นเกมเสียเงินไปหลาย เลาว่าเลาเคยหมดเงินไปเป็นหมื่นเป็นหยัง เขาเล่นเกมโทรศัพท์เล่นเกม PG ล่ะ เกมสล็อต เมียเลาขว้างโทรศัพท์ถิ้ม <laughs> หลายเครื่องแล้วว่าซั้นเลาเว้าให้ฟัง แล้วเลา อั่น บางเที่ยเลากลับไปนอนบ้านบ่ได้ เลาก็มานอนอยู่พี้อะ มานอนนำกันกับไอ้มอด แต่อยู่นี่มันนอนบ่ได้อะมันแคบอะ เรือนผม เลาก็มาขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมนี่ล่ะเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่นี่มานอนอยู่อู่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ FC ผู้นี้ก็เลย ยามเลามาเฮ็ดงานอยู่โรงบาลยามเลา ว่างว่างเลาบ่ได้เฮ็ดงานเลาก็มาเล่นนำผมขี่รถมาเล่นมันอยู่ใกล้ใกล้กันเนาะมันบ่ไกลจากโรงพยาบาลยางตลาด เว้าพื้นบ้านผมหม้องนี้ก็เลย เลาก็มาเล่นนำผมเลาก็มานอนเล่นนี่ เล่นเกมเล่นโทรศัพท์นี่ มันก็เสียบปลั๊กไฟให้เพิ่นต่อ นั่งเล่นคุยนำผมนี่ ช่วงมื้อวานนี่ เลามาหลายเที่ยแล้ว แต่ว่า มายามใดก็คือ ก็ต้องมีไอ้มอดมานั่งแจมนำล่ะมานั่งกินเหล้านำเพิ่นนำ <laughs> แต่มอดเลา ไปเฮ็ดงานอยู่สารคาม มื้อวานนี่ เลาไปเฮ็ดงานติดกระเบื้องว่าซั้น ปูพื้นกระเบื้อง ติดกระเบื้องอยู่สารคาม อยู่โรงพยาบาลเนาะครับ พอดีพี่สิงห์เลาก็โทรมาพอดีบอกให้ นั่น ว่าสิให้ขึ้นไปขอนแก่น จักสิไปบ่ไปเอ้ยมอดเลย ไปเฮ็ดงานสารคามกันท่านได้เงินของเขาคือได้เว้ยมอดก็ได้เฮ็ดงานหมู่บ้าน ว่าเงินเราสิออกมื้อนี้ว่าซั่น เขาจะจ่ายมื้อนี้ ให้ต้องเฮ็ดงานนั้นแล้ว เสียบอยู่ครับผม ค่อนข้างเสียบอยู่ หมาก็ฮ้อนหอนยังเว้นแท้ก็ฮ้อนอยู่ กลางเว้นกลางคืนก็หอน จะเป็นหอนหยัง ผมมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยมองเนี่ย มันก็ หมาหอนหลายเที่ยครับหอนพี่หลอกหรือเปล่า ถ้าผมจำได้แถวทาง ขับรถ แถวปั๊มน้ำมัน ยัดโซ่บ้านเกิดผมแถวเนี่ย ทางสีเดียวมาทงหน้าผมเนี่ย ทางสีเดียวมาหม่องเนี่ยแต่คนตายหงก็หลายศพเลย ไอ้คนตายหงศพนึงเนาะคนในหมู่บ้านผม ถือรถตำตาย ฟังน้ำพุ่นก็เป็นก็ สามแยกสี่แยกไฟแดง ไฟเขียวนั่น ฟังน้ำพุ่นก็สามารถกลับรถได้เฮือน ก็เคยที่คือ รถตำตายกันนะคนที่บ้านในหมู่บ้านผมเฮือน จะเป็นจั่งใด เป็นแปลกๆว่ามีแต่คนในหมู่บ้านผมไม่ถือรถตำตายเลย มันได้ ผมเลยคิดสันนิษฐานว่าหมาหอนดู แถว ทางแถวเนี่ย มันหอนวิญญาณผีว่าวะอันนี้ แซ่บหายเลย กินซ้ำนี่ก็หอม แล้วก็ทอดส้มปลาตอนนี้ก็ยังหอมเลยครับ แล้วก็มาใส่น้ำพริกกระเทียม น้ำพริกน้ำปลากระเทียมพริกดิบใส่นี่ราดเข้าไปแห้งหอมเลย ได้กิน ผู้ใดเคยมาทอดกินน้ำข้าวเจ้าเบิ่งจงรู้จักรสชาติเด้อครับก็สิว่า กินไปกินมาดูกินดูๆเด้อ กินชิ้นปากได้ติดใจ ทอดส้มปลาตอน ราดน้ำพริกกระเทียม ออกนี่แซ่บ ออก หอมๆผมยำกินฮอดกระดูก อ๋อ ครับมีแค่นี้ครับมื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ กันบ่มีสาระหยังหลายขออภัยหลายเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชม ให้กำลังใจผมครับ ขอบคุณหลายๆครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม